แสงเทียนในสายลม ในหมู่บ้านเล็กๆแห่งหนึ่ง ท่ามกลางหุบเขา มีเด็กชายชื่อนที เขาเติบโตมาพร้อมกับคำพูดที่บั่นทอนจากคนรอบข้าง ทุกคนมักจะบอกเขาว่าเขาไม่เก่งพอ ไม่สำคัญพอ หรือไม่มีวันประสบความสำเร็จในชีวิตได้ นทีเริ่มเชื่อในสิ่งที่พวกเขาพูด และมองไม่เห็นคุณค่าในตัวเอง คืนหนึ่ง ท่ามกลางสายลมหนาว นทีเดินไปยังวัดร้างที่อยู่ปลายหมู่บ้าน เขาสังเกตเห็นแสงเทียนเล็กๆ ส่องอยู่ในความมืด มันเปล่งประกายอย่างอ่อนแรงแต่ยังคงอยู่ นทีนั่งลงข้างๆเทียนเล่มนั้น มองมันไหวไปตามลม ในตอนนั้น พระธุดงค์ผู้หนึ่งเดินผ่านมา เขายิ้มให้กับนทีและกล่าวว่า แสงเทียนเล็กๆนี้สอนอะไรเจ้าได้บ้าง นทีส่ายหน้าและตอบว่า มันก็แค่เทียนเล่มเล็ก ไม่น่าจะมีพลังพอที่จะส่องแสงในความมืด พระยิ้มและตอบว่า เจ้าเห็นไหม แม้ลมจะแรงเพียงใด แต่ตราบใดที่มีไส้เทียนและน้ำมัน แสงเล็กๆนี้ก็ยังไม่ดับ เหมือนกับเจ้า เจ้าอาจมองตัวเองว่าเล็กน้อยหรือไม่สำคัญ แต่หากเจ้าไม่ละทิ้งความหวังและศรัทธาในตนเอง เจ้าย่อมมีแสงของตัวเองที่จะส่องสว่างให้โลกได้เห็น คืนนั้น นทีกลับบ้านพร้อมความคิดใหม่ เขาเริ่มมองหาสิ่งดีๆในตัวเอง เขาเริ่มวาดรูป และพบว่าตนเองมีพรสวรรค์ด้านศิลปะ เขาเริ่มสร้างงานศิลปะที่สะท้อนความคิดและความรู้สึกของเขา ไม่นาน หมู่บ้านเริ่มเห็นความงดงามในงานของนที และคนที่เคยดูถูกเขาก็เริ่มชื่นชมเขา นทีไม่เพียงแต่สร้างคุณค่าให้ตัวเอง แต่ยังช่วยให้คนอื่นเห็นคุณค่าในสิ่งเล็กๆรอบตัว บทเรียนของเรื่องนี้ แม้ว่าเราจะรู้สึกว่าเราไม่มีอะไรสำคัญหรือโดดเด่น แต่แสงเล็กๆในตัวเรานั้น สามารถส่องสว่างและเปลี่ยนโลกของเราได้ เมื่อเราเห็นคุณค่าในตนเองและไม่ยอมแพ้ต่อคำพูดลบๆรอบข้าง โลกจะเริ่มมองเห็นคุณค่าที่เรามีเช่นกัน